คุณวันทนีนี่เป็นหอบหืดนะฮะ เป็นคุณแม่เป็นเบาหวาน หรือว่าเป็นเบาหวานเองฮะ
คุณแม่เป็นค่ะ
คุณแม่เป็นด้วยนะครับ แต่จะเล่าอาการของตัวเองก่อน
ค่ะ
เป็นหอบหืดยังไงครับ แพ้อะไรครับ
คือจะมีแพ้อากาศ แล้วก็
อากาศอะไรครับ อากาศร้อน อากาศเย็น
คือถ้าเกิดว่าฟ้าครึ้มอะไรอย่างเงี้ย
ฝนจะตก
ค่ะ
โอ้
ก็จะมีน้ำมูกไหลออกมาเป็นน้ำใสๆเลย
แล้วเมื่อเมื่อสักครู่มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะ <laughs> เพราะเมื่อกี้ฝนตกไปแล้วนะฮะ
แล้วก็จะจามไม่หยุดแบบอายคนเขามากเลย เวลาได้กลิ่นพวกกลิ่นสีทินเนอร์ หรือว่าไอ้พวกน้ำมันเนี่ย
สารเคมีวิอืมอืม
ค่ะ มันก็จะหายใจได้จี๊ดเดียวแบบหาย
ไม่เต็มปอด
ไม่เต็มปอด เคยโดนหามไปพ่นยาหลายครั้ง
อืม อ๋อฮะ
ค่ะ แล้วก็ พอเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนเจอเพื่อน
ครับ
เขาบอกว่าให้ลองกิน BIM ดู
อืม
เราก็ไม่เชื่อ
เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คงต้องไปหาหมอ
หาหมอค่ะ ก็จะกินยาแก้แพ้เป็นประจำ
อ่าฮะแล้วมารู้จักกับ BIM ได้ยังไงครับ
ก็เพื่อนแนะนำค่ะ แต่ทีแรกเนี่ยไม่เชื่อ
อืม
เขาก็บอก เออเนี่ยลองดูอะไร ไม่เชื่อก็คลิกไปที่บ้านมีเน็ตหรือเปล่า ก็เลย
อืม เข้าในอินเทอร์เน็ตดูอ่า
บอก เข้าไปในเน็ตดู ดูก็เห็นว่า เออ ไปไปดูข้อมูลเขา
ครับ
ก็เลยลองดู
ลองดูทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยป่วยเป็นเป็นโรคแพ้อากาศนี่มากี่ปีฮะ
เป็นมาประมาณตั้งแต่ปีสี่สองอะค่ะ
ตั้งแต่ปีสี่สองอาจารย์ครับโรคโรคภูมิแพ้หรือแพ้อากาศนี่มันมันมีโอกาสที่จะมาเป็นตอนโตหรือหรือบางคนนี่เป็นมาตั้งแต่เด็ก
คือโรคภูมิแพ้นี่บางทีก็เป็นกรรมพันธุ์บางทีก็ไม่ใช่
ครับ อ๋อฮะ
คือถ้าเรา เอ่อทำอะไรซ้ำๆซากๆอยู่อย่างเดียว อันนี้ก็มีโอกาสเป็นโรคภูมิแพ้ได้นะ
ครับครับ
อย่างบางคนกินอาหารชนิดเดียวอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะไม่กินอาหารครบหมู่
อืมอืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็ร่างกายก็จะขาดสารอาหารบางอย่างที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ
เสร็จแล้วมา BIM นานแค่ไหนถึงเห็นผลว่ามันดีกับสุขภาพครับ
ก็ BIM สีเขียว ขวดสีเขียวอะค่ะ
ครับ
ใช้มาสองอาทิตย์ มันก็ไม่มีอาการคือ พอฟ้าครึ้มมาเนี่ย
อืม
เราก็เตรียมตัวแล้วทิชชู่กล่องหนึ่ง
อือฮึ
ตอนนี้ก็สองอาทิตย์มันเออมันก็ไม่เป็น
คือพยายามพิสูจน์อยู่เหมือนกัน
ค่ะ คือคอยคอยสังเกตตัวเองอยู่ไงฮะ
ครับ
ก็ไม่เป็น คอยระวังก็ไม่เป็น
อืม
ตอนนี้ก็เลยสู้ฝน
ออกไปเลยตากฝนแหละฮะ
ก็ไปยืนอยู่ที่ระเบียง
อ่าฮะ
ดูสิว่ามันมันจะฟิตฟิตไหมมันจะ
อ่าอ่า
น้ำมูกไหลไหม
คือท้าพิสูจน์
เออก็ไม่เป็น
อืม
ก็เข้าบ้านก็บอกกับแม่บอกอุ๊ยแม่เนี่ยหนูหายแล้วคือแก่แล้วแต่ว่าจะใช้ศัพท์กับแม่ว่าหนู
อ่าฮะ
ก็บอกเออแม่เนี่ยหนูไม่เป็น
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบหกค่ะ
โอ้อ่าฮะ
ตัวเองห้าสิบห้า
ครับ
ก็บอกแม่หนูไม่เป็นแล้ว
อืม
ลองดูไหมคือแม่นี่เขาจะเป็นเบาหวานด้วยไงฮะ
ครับ
ก็ เป็นเป็นเป็นแผล
อืมแผลมันก็ไม่หาย
ไม่หายเหม็นเน่า
ครับ
ล้างมาหกเดือน
โอ้โห
ก็จะซื้อชุดไอ้สเตอร์ไลน์มาล้างให้เขาก็หมดค่าล้างแผลไปเยอะ
ก็คือเบาหวานคุณแม่ก็ต้องควบคุมโดยการทานยา
ค่ะใช่
แผลคุณแม่ก็ต้องมียาฆ่าเชื้อ คอยทำความสะอาดอยู่เสมอ
คือ ใช่ค่ะล้างทุกวัน
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่มันก็ไม่ดีขึ้น
อืม
น้องชายซื้อไอ้ตัวอะไรมาหลายอย่างก็
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นสามพันกว่าบาทแต่ว่าไม่เอ่ย
อืม
ก็มาบอกแม่ลองดูตัวนี้แล้วกันหนูยังหายเลย
อ่ะ อ่าฮะ
ก็ลอง ให้แม่กินขวดสีฟ้า
ครับ สูตรสำหรับคนเป็นเบาหวาน
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเป็นยังไงฮะทานอยู่เท่าไหร่
ก็ ขวดหนึ่งเช้าให้กิน ตื่นมาเลยให้สองเม็ด
อ่าฮะ
แล้วก็ก่อนนอนอีกสองเม็ด
ครับ
หมดขวดหนึ่งแผลแห้งไม่ไม่เหม็นเน่าอ่ะ
อืม
ค่ะจริงๆคือถ้าไม่เจอกับตัวเองนี่ยังเสียดายว่าไม่ได้ถ่ายรูปไว้
อืม
ขวดหนึ่งแผลแห้งพอขวดที่สองแผลเลยหยุดนิดเดียว
คุณหมอไม่สงสัยเหรอฮะ
ตอนนี้ยังค่ะวันที่ยี่สิบหกหมอนัด
จะต้องพาคุณแม่ไปหาหมอ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ น้ำตาลลดลงไหมฮะ
น้ำตาลก็วันที่ยี่สิบหกเนี่ยค่ะแต่ดูแล้วเนี่ยอาการโดยรวมเนี่ย คือดีขึ้นผิดปกติเลย
มีความสุข
ก็มีความสุขค่ะ
อืม
เพราะว่าคือบอกกับน้องแล้วว่าแม่มีคนเดียว เสียไปก็ซ่อมไม่ได้
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นฉันก็หาให้
อืม
อืมก็มีอะไรดีทีแรกอะไรดีก็เอาหมด
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เรื่องมาหยุดอยู่ตรงเนี้ย
ใช่เพราะเสียไปมันซ่อมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรักษาดูแลให้ดีก่อนที่จะเสียนะฮะอ่ะอาจารย์ครับอาการเบาหวานที่เป็นแผลเนี่ยเอาผมถามข้อมูลทั่วไปก่อนคนเป็นเบาหวานทำไมเป็นแผลถึงหายยากครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือคนเป็นเบาหวานเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดจะสูง
ครับ
นะคะ โดยปกติถ้าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันก็จะไปทำลายทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อระบบประสาท นะคะหลอดเลือดอะไรพวกนี้ มันจะทำให้ผิดไปจากปกติหมดเลยนะคะทีนี้ถ้าเกิดบาดแผลปุ๊บเนี่ย เนื่องจากเลือดมันมีน้ำตาลอยู่นะคะในในกล้ามเนื้อหรือในเซลล์ของเนื้อเนี่ยก็จะมีน้ำตาลสูงเหมือนกันใช่ไหมฮะน้ำตาลมันมาเลี้ยงแถวพวกนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบาดแผลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเวลาติดเชื้อเนี่ยน้ำตาลเป็นอาหารของเชื้อค่ะ เพราะฉะนั้นเชื้อก็จะเจริญเติบโตเร็วนะคะการสมานแผลก็จะเกิดขึ้นช้าเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันไปขวางอยู่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่ทำให้บาดแผลมันมันไม่หายบางทีถึงกับเน่าใช่ไหมคะเน่าเนื่องจากมีมีเชื้อโรคเข้าไปนะคะและเชื้อก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะบางทีก็อาจจะต้องตัดนิ้วตัด
ครับ อืม
ขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วแล้ว BIM เข้าไปทำอะไรครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดกันถึงสูตรแรกดูแลเรื่องหอบหืดหายแต่มาอีกสูตรหนึ่งทั้งๆที่ส่วนประกอบ ใกล้เคียงกัน
ครับ
กับดูแลเรื่องของเบาหวานได้ดีขึ้น
ครับ จริงๆที่ข้างขวด จะเห็นว่าองค์ประกอบเนี่ยมันเหมือนกันหมด
ครับ
แต่วิธีการผลิตเราใช้กรรมวิธีการสกัดที่แตกต่างกัน นะครับเพื่อจะให้องค์ประกอบที่
อืม
เพี้ยนออกไปที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย
ครับ
เพื่อจะไปกระตุ้นสิ่งที่เราอยากจะกระตุ้นให้มากขึ้นนะครับ
ให้ผลแตกต่างกัน
ให้ผลแตกต่างกัน เราจะทำอย่างนั้นได้ก็ด้วยอาศัยความรู้เชิงภูมิคุ้มกันวิทยา
ครับ
แล้วก็เทคนิคในการสกัดว่าสารแต่ละตัวเนี่ยมันจะไปกระตุ้น เชิงภูมิคุ้มกันวิทยาอย่างไรนะครับ
อืมอืมฮึ
นี่กรณีของเบาหวานเนี่ยเป็นกรณีหนึ่งซึ่ง เราอธิบายได้ค่อนข้างยากในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาว่าในเชิงของ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง หรือ ที เอช สิบเจ็ด ตลอดระยะเวลาครึ่งปีที่ผ่านมาเราอธิบาย อาการดีขึ้นของคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation BIM ด้วยการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง ลดลงของ ที เอช สอง และเพิ่มขึ้นของ ที เอช สิบเจ็ด คือการสร้างสมดุลของ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด นะครับ แต่ ในการศึกษาเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยของนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายในโลกเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจนกระทั่งบัดนี้ ก็ยังสรุปจริงๆไม่ได้ว่าไอ้เบาหวานเนี่ยมัน จะเป็น ที เอช หนึ่ง เพิ่มขึ้นดีไหม ที เอช สอง ลดลงดีหรือเปล่า เนื่องจากเขาเรียกว่าเป็น organ specific symptom คือมันเป็นขึ้นอยู่กับอาการ ขึ้นอยู่กับที่อาการมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับระดับภูมิคุ้มกันมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็การศึกษาพวกนี้ก็จะต้องรอเวลาการพิสูจน์
ครับ
แต่สิ่งที่เรารู้ชัดเจนนะครับในขณะที่เราอธิบายด้วย ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง และ ที เอช สิบเจ็ด ไม่ได้นะครับ แคปซูลที่มี องค์ประกอบที่อยู่ในสูตรสีฟ้าของเรา มันมีองค์ประกอบที่สามารถลด สิ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมา คือ interleukin วัน beta นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไปทำให้ตับอ่อนนะอาจารย์ ตับอ่อนสร้างอินซูลินมากขึ้น นะฮะซึ่งอินซูลินก็คือตัวที่จะพาเอาไขมันป้อนเข้าไปในกล้ามเนื้อเข้าไปในตับนะฮะก็ทำให้ ทำให้น้ำตาลในในเลือดมันลดลง น้ำตาลก็ลดลงด้วย ในขณะเดียวกันครับ องค์ประกอบหนึ่งในสูตรสีฟ้าที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไปลด สารซึ่งเม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาอีกตัวหนึ่ง คือ ที เอ็น เอฟ alpha นะฮะ ที เอ็น เอฟ alpha เนี่ยในสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันอาจจะดี คือมันจะทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยฆ่าตัวตายนะฮะในขณะที่ ที เอ็น เอฟ alpha เนี่ย มันมันเพิ่มมากขึ้นนี่นะครับ มันจะเกิดสิ่งที่ไม่เหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวาน ก็คือ อินซูลินถึงแม้ว่าในเลือดจะมีอยู่มากพอ อินซูลินไม่สามารถทำงานได้ เกิดอาการดื้อต่ออินซูลินขึ้นมานะครับ คือมีการ ที เอ็น เอฟ เนี่ยตัวทำให้เราก็พบว่า ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในองค์ประกอบที่อยู่ในสูตรสีฟ้าเนี่ยมันจะลด ที เอ็น เอฟ ได้อย่างดี
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ลดอาการดื้อต่ออินซูลิน ลงไปได้
อืม
การสร้างอินซูลินเพิ่มขึ้น ก็คือการลดอาการเบาหวานประเภทที่หนึ่ง
ครับ
การลด ที เอ็น เอฟ alpha ก็คือการลด อาการเบาหวานประเภทที่สอง
ครับ
นะครับ เพราะนั้นมันอยู่ในแคปซูลนั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉมังมากๆ
เอาละ ครับคนป่วยเนี่ยเวลาที่มันเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอะไรก็ตามที่มันทำให้ดีขึ้นคนเป็นลูกเองก็มีความสุขด้วย
ค่ะใช่
นะครับเอาล่ะก็ยังไงก็ขอให้คุณแม่ได้รับผลการตรวจที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับเอามา